เราต้องทำหน้าขรึมๆถ้าเราใส่หนวดอ่ะ ไม่ใช่แบบเล่นอะไรเลอะเทอะ เข้าใจเปล่า
เข้าใจลูก ลูกพ่อกอดทีลูกพ่อกอดทีลูก
พี่เบลค่อยๆเข้าไปเลยนะ
ไม่คัดด้วย
กำลังดูเพลินดูเพลินอยู่กำลังดูเพลินดูเพลินอยู่ หอมแก้มเลยจ้ะดูมาหอมแก้มเลยสวยสวย
ใจ
มาจ้ะ
ทุกครั้งค่ะ
อย่ามาโดนตัวดิ
เออไม่โดนตัวหันหลังก่อนหันหลังก่อนเป็นการแบบ
แล้วก็ จ้ะเสร็จแล้วก็หันมองเออล็อกคออย่างนั้นดีดีจะข้างกันตายไปข้างนึง ปากกัด ปากกัด
ยังไง จะตายอยู่แล้วยังไง
ไปเลยค่ะดีอันนี้ดี ไปข้างหลังโอบไปไปปึ้งปึ๊บจ้องมองดี
อย่ายิ้ม
ดีดีหันหน้าหันหน้าหันหน้ามาให้เห็นตาหนู มองจ้องกันดึงเข้ามาใกล้ๆสุด